สุดแม่น คนที่เกิดวันที่ต่อไปนี้มีซิกเซ้นส์ลางสังหรณ์แม่น ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ สัมผัสที่ 6 หรือซิกเซ้นส์แรง มักเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด บางคนมากบางคนน้อย หรือบางคนไม่มีเลย เพราะอาจขึ้นอยู่กับการปฏิบัติสมาธิ การมีบุญหรือกรรมที่ผูกพันกันมากับพลังที่สัมผัสได้ แต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่มีสัมผัสที่ 6 หรือซิกเซ้นส์แรง ติดตัวมาโดยกำเนิด แต่จะเป็นคนที่เกิดวันที่เท่าไหร่ และควรทำบุญเสริมดวงอย่างไร เรามาลองดูกันค่ะ ผู้ที่มีสัมผัสที่ 6 หรือซิกเซ้นส์แรง คือคนที่เกิดวันดังต่อไปนี้ ผู้ที่เกิดวันที่ 2 ผู้ที่เกิดวันนี้มีซิกเซ้นส์แรง มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ สามารถสื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้ มักสัมผัสได้ทั้งทางจิตและทางกายได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ เป็นคนที่มีสมาธิดี ราวกับว่าอดีตชาติเคยผ่านการปฏิบัติธรรม หรือเคยผ่านการฝึกกรรมฐานมาก่อน มีพลังจิตและสนใจในสิ่งลี้ลับด้วย โดยผู้ที่เกิดวันที่ 2 นี้เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ไว้วางใจได้ มักจะเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และชอบให้คำปรึกษาแก่ผู้คนรอบข้างที่มีปัญหา จึงไม่แปลกใจเลยที่คุณมักจะเป็นที่รักของเพื่อนฝูงมากมาย แถมคุณยังเป็นคนที่มีพรสวรรค์ มีไอเดีย คิดอะไรออกมาก็แจ่มเปรี้ยงปร้าง จนใครก็ต้องชื่นชม เวลาทำงานกับใครก็สำเร็จลุล่วง แต่ข้อเสียของคุณคือไม่ค่อยมีความมั่นใจ บางครั้งก็อารมณ์แปรปรวนจนตามไม่ทัน และสิ่งสำคัญในชีวิตของคุณเลยก็คือ คนรักและเพื่อนฝูงนี่แหละ ชายชุดขาวปฏิบัติธรรม หรือเป็นเจ้าภาพในการบวชพระ ฝึกนั่งสมาธิหรือกรรมฐานบ่อยๆ ผู้ที่เกิดวันที่ 7 ผู้ที่เกิดในวันนี้มักมีซิกเซนส์ที่แม่นยำและก็ตรงด้วย คนที่เกิดวันที่ 7 ส่วนมาก เป็นคนที่มีเชื้อสายของพญานาค และเป็นคนที่ชอบลองของ ใครว่าอะไรดีอะไรเด่น หรือที่ไหนเขาว่ามีของดี ก็มักจะไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง คนที่เกิดวันที่ 7 เป็นคนฉลาด มีความคิด ซึ่งอาชีพที่เหมาะกับคนที่เกิดวันนี้ก็คือ นักวิชาการหรือนักวิเคราะห์ คุณยังเป็นคนที่ช่างฝัน ชอบคิดมโนหลายเรื่อง เรื่องที่แตกต่างกับความเป็นจริง นอกจากนี้คุณยังไม่ชอบทำอะไรผิวเผิน แต่จะจริงจังและทุ่มเทเวลา ลงมือทำอะไรก็ตาม แถมคุณยังไม่ชอบความวุ่นวาย หรือความพลุกพล่านของผู้คนเท่าไหร่นัก การที่คุณได้อยู่เงียบๆ คือสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน สิ่งที่ช่วยเสริมดวง ทำบุญที่เกี่ยวกับการบวชพระ บูชาพญานาค ทำบุญที่เกี่ยวกับยานพาหนะ ช่วยเหลือพระภิกษุ ช่วยเหลือผู้คนต่างๆ ผู้ที่เกิดวันที่ 8 คนที่เกิดวันนี้เป็นคนที่รับรู้ความรู้สึก ความปรารถนาดีจากคนรอบข้างได้ง่าย เหมือนเขามีซิกเซนส์อย่างหนึ่ง รับรู้ได้เองว่าใครที่รักเขาจริง หรือใครที่เข้ามาหวังผลประโยชน์จากเขา โดยไม่ต้องพูดมาก ทั้งยังเป็นคนที่ฉลาด ถ้ามาศึกษาเรื่องโหราศาสตร์ ก็สามารถเป็นนักพยากรณ์ที่ดีได้ผมที่จะเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตาม เพราะปกติคุณเป็นคนที่มีความคิด มีเหตุผล แยกแยะได้ คุณจึงเหมาะกับการที่เป็นเจ้าของกิจการ ทำธุรกิจ บอกเลยว่าจะรุ่งโรจน์มากๆ แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจของตัวเอง คนที่เกิดวันนี้เหมาะที่จะเป็นหัวหน้าหรือผู้นำ จะสามารถนำพาความสำเร็จไปถึงเป้าหมายได้อย่างดี นอกจากนี้ภาพลักษณ์ที่ดี ความสมบูรณ์แบบ คือสิ่งที่สำคัญในชีวิตของคุณ สิ่งที่ช่วยเสริมดวง ขอพรกับคุณพ่อคุณแม่ ปล่อยชีวิตสัตว์ให้อาหารสัตว์ ดูแลคนพิการ หรือบูชาพระปางป่าเลไล ผู้ที่เกิดวันที่ 13 คนที่เกิดวันนี้เป็นคนที่มีสัมผัสที่ไว ถ้าปฏิบัติธรรมหรือเรียนรู้ธรรมะจะไปได้ไว เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ มีซิกเซนส์ที่ค่อนข้างแรง คนวันที่ 13 เป็นคนที่เคยผ่านความเป็นความตาย ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ หรือคนวันนี้มักจะเคยเกือบจมน้ำในตอนเด็กๆ จึงทำให้เขาสามารถสัมผัสกับสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติได้ คนที่เกิดวันที่ 13 เป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนขยัน ทุ่มเทให้กับงานแบบสุดตัว ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามาในชีวิต คุณก็เก่งที่จะแก้ปัญหาได้ดี คุณเป็นคนรักครอบครัวเพื่อนฝูง แถมยังเป็นคนที่เห็นแก่ส่วนรวม ลึกๆ คุณเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปิน รักธรรมชาติ ชอบศิลปะ คุณเป็นคนที่หัวรั้น หัวแข็งอยู่เหมือนกัน คุณจะไม่ค่อยยอมรับไอเดียอะไรใหม่ๆที่ขัดกับความคิดของตัวเองด้วย สิ่งที่ช่วยเสริมดวง ทำบุญทำทาน สังฆทาน ถวายน้ำดื่ม ปล่อยชีวิตสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลา หมั่นรักษาศีล และรักษาสัจจะ ผู้ที่เกิดวันที่ 18 คนที่เกิดวันนี้เป็นคนที่มีสมาธิ มีสัมผัสที่ 6 มีลางสังหรณ์ มีซิกเซนส์ที่ค่อนข้างดี ถ้าทำสมาธิ ทำกรรมฐานด้วย จะพัฒนาไปได้ไว รวมทั้งเป็นคนที่มีสติปัญญาดี คิดวิเคราะห์ต่างๆ ค่อนข้างลึก นิสัยของคนวันที่ 18 เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง รักอิสระ มีความเป็นผู้นำ เข้าใจคนรอบข้าง ชอบให้คำปรึกษาคนรอบข้าง ในทุกเรื่อง จนอาจเรียกได้ว่า คุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ และด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีความอดทนสูง มีความรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ และเป็นคนเปิดใจ ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น จึงทำให้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จด้วย แต่ถึงแม้จะดูเป็นคนสตรอง แต่ความจริงลึกๆแล้ว คุณเป็นคนดราม่าเก่ง เป็นคนเจ้าอารมณ์ หงุดหงิดง่าย ซึ่งอาจจะถือได้ว่าเป็นข้อเสียของคุณ และสิ่งที่จะช่วยเสริมดวง ให้หมั่นนั่งกรรมฐาน หมั่นเจริญสมาธิ ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ถวายแสงสว่าง ตะเกียงน้ำมัน และศึกษาธรรมะ ผู้ที่เกิดวันที่ 19 ผู้ที่เกิดวันนี้เป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำ มีสมาธิ รวมถึงพลังทางใจค่อนข้างสูง ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ดี ก็จะไปได้ไกล ไปได้ดี แต่ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ผิด ถือว่าน่ากลัวจริงๆ ลักษณะเด่นคือคนเก่งด้านบริหารจัดการ มีความอดทน ความทะเยอทะยานสูง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร มักไปถึงจุดหมายได้ตามที่หวัง เพราะคุณเป็นคนที่ยอมรับในข้อด้อยของตัวเอง และหากมีคนอื่นให้คำแนะนำ คุณก็พร้อมรับฟัง ซึ่งจุดนี้ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตเร็วกว่าคนอื่นแต่ข้อเสียของคุณก็คือเป็นคนหัวรั้นในบางครั้ง และเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง แปรปรวนจนใครก็ตามไม่ทันเลยทีเดียว สิ่งที่ช่วยเสริมดวง ทำบุญกับแสงสว่าง ทำบุญด้วยต้นไม้ นำต้นไม้มาปลูกในวัด สร้างทานบารมีทำสมาธิ ทำบุญเกี่ยวกับเด็กและสัตว์เลี้ยง ผู้ที่เกิดวันที่ 21 ผู้ที่เกิดวันนี้เป็นคนที่เข้าใจคนอื่นได้ง่าย เป็นคนที่มีซิกเซนส์ดี ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น คนวันนี้ก็สามารถรับรู้และเข้าไปแก้ไขปัญหา เจรจาด้วยความสุภาพนุ่มนวล หรือมีวาทศิลป์ในการพูดที่ดี เป็นคนที่มีความสามารถ มีพรสวรรค์หลากหลายด้าน แถมยังมีความสามารถในการสื่อสาร เจรจาเก่งเป็นเลิศ พูดคุยสนุกสนาน จนใครๆก็อยากมานั่งคุยกับคุณ จึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคุณถึงมีเพื่อนเยอะเต็มไปหมด นอกจากนี้ยังเป็นคนหัวครีเอท มีจินตนาการสูง ข้อดีมากๆของคุณก็คือ ถึงแม้จะมีความสามารถ ความฉลาดไวในตัว แต่คุณก็ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติม สิ่งที่ช่วยเสริมดวง สร้างทานบารมีถือศีล บำเพ็ญทานและบำเพ็ญสมาธิ ถวายดอกไม้หอมของหอม เครื่องหอมต่างๆ ทำนุบำรุงบิดามารดา และทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่ม ผู้ที่เกิดวันที่ 29 ผู้ที่เกิดในวันนี้เป็นคนที่ชอบศึกษาในสถานที่โบราณ เรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ เป็นคนที่มีลางสังหรณ์และสัมผัสที่ค่อนข้างแม่นยำ มีพลังสมาธิที่ดี อีกทั้งมีพลังจิต หากฝึกฝนจะไปได้ไวกว่าคนอื่น เรียกว่าเป็นคนที่มีบุญเก่า หรือมีของเก่าติดตัวมาอย่างที่เรียกว่าเชื้อฤาษีนั่นเอง คนที่มีหัวครีเอทเพราะความคิดและผลงานแต่ละอย่างที่มาจากคุณ บอกเลยมักเป็นสิ่งที่ล้ำสุดๆไม่ซ้ำใคร และใครก็คิดไม่ถึง จุดนี้แหละเป็นพรสวรรค์ที่ใครก็อิจฉา คนที่เกิดวันนี้จึงเหมาะแก่การเป็นพวกนักคิดนักประดิษฐ์ หรือพวกนักวิทยาศาสตร์ บอกเลยว่ารุ่ง นอกจากนี้คุณยังเป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ดีชอบช่วยเหลือ พูดให้กำลังใจคนอื่น จึงไม่ต้องแปลกใจ หากใครๆชอบเข้าหาคุณ คุณเป็นคนเปิดใจ รักเพื่อนฝูง และคนรอบข้างอย่างจริงใจ เวลามีแฟนหรือภรรยา คุณก็ซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียว การจะมีบ้านเล็กบ้านน้อย เป็นไปได้ยาก สิ่งที่ช่วยเสริมดวง ขอขมากรรมกับบิดามารดา ในชาตินี้หรืออดีตที่ผ่านๆมาอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร พูดจาให้เป็นปิยวาจา ไพเราะอ่อนหวาน ถึงจะช่วยเสริมดวง ทำบุญกับพวกเด็กๆพิการ คนชราต่างๆ ผู้ที่เกิดวันที่ 30 ผู้ที่เกิดวันนี้เป็นคนที่มีญาณ หรือมีลางสังหรณ์ในตัวเองค่อนข้างดี และแม่นยำ บุคลิกดูเป็นคนเข้มแข็งน่าเกรงขาม เป็นคนที่รู้จักตัวเอง สามารถที่จะอ่านความคิดอ่านใจคนอื่นได้ ทะลุปลุโปร่ง นิสัยของคนที่เกิดวันที่ 30 เกิดมาเพื่อสร้างความสนุกสนาน และสร้างเสียงหัวเราะให้โลกใบนี้โดยเฉพาะ คุณเป็นคนที่พูดเก่ง รู้จักใช้คำพูด จนใครๆก็อยากเข้ามาพูดคุยด้วย แถมยังเป็นคนที่หัวครีเอทรักศิลปะ มีความฉลาดเฉลียว บอกเลยว่างานที่เหมาะกับคุณ ต้องพวกด้านการเขียน การสร้างผลงานศิลปะต่างๆ คุณจะทำได้ดีมาก คุณเป็นคนที่มีจินตนาการสูง มีความกระตือรือร้น ชอบเข้าสังคม และมีเสน่ห์ที่สุด นอกจากนี้ยังมีรสนิยมทางงานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งบ้าน การแต่งตัว บอกเลยว่ามันโดดเด่นและไม่เหมือนใคร แต่ข้อเสียก็คือเป็นคนอารมณ์แปรปรวน และชอบเสียเวลากับเรื่องซ้ำซากจำเจอยู่เสมอ สิ่งที่ช่วยเสริมดวง ขอขมาบิดามารดา ขอขมาผู้มีพระคุณ ผู้ใหญ่ต่างๆ ทำบุญกับคนชรา ทำบุญลงศพสร้างทานบารมี ทำบุญที่เกี่ยวกับดอกไม้ของหอมธูปเทียน หรือตะเกียงน้ำมันต่างๆ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าคำทำนายนี้แม่นยำ หรือถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ